สวยครับ คอมบูต ตายเนี่ย ตะกี้เกมผมปิงหรืออะไรเอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาล่าผลหนาวนะผมนะครับก็มันก็ที่เบนกันนะครับซึ่งว่า combo ผมเนี่ยได้เป็น combo ที่ค่อนข้างจะโหดแต่ผมว่ามี skill stun เนี่ยก็น่าจะดีนะเดี๋ยวพอ skill X นี้ครับแล้วก็ skill C นะครับผมนะ แบบใช้ C ก็ดึงมาต่อด้วย X อะไรประมาณนี้นะครับผมนะครับ
Okay.
ก่อนไปล่างครับผม stat ของแต่งนะครับ stat เนี่ยได้แก่สายผลนะครับ ผลหนามเนี่ย ตัวของแต่งเนี่ยก็เป็นของวันโดฟ้าครับ แว่นที่ดีสำหรับมันเนี่ยบอกพวกแต่ต่างๆครับดีมากเลยนะมีมานะผมเดี๋ยวเริ่มล่าดีกว่า let's go ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็มี FC อยู่ประมาณตะกี้ผมเห็นอยู่ ออกมาเจอคนใช้เผ่าเหมือนผมนะครับขอเปิดเคนก่อนโอเคดีที่ผมไม่ได้เข้าใกล้เขาตะกี้ อะ what มันเกิดอะไรขึ้น หอคาตาคุริมันตึงเกินเหรอที่เห็นเขาอยู่นี้แล้วผม test skill ตรงนี้อยู่ดีมาโดนเฉยเลย หมุน มาสิเพื่อนสวย ฮะ ไม่โดนตรงนี้ผมน่าจะใช้ skill V มาครับเมื่อเป็น combo เอ้ย ผมลืมไปผมก็มีเผ่าไซบอร์กเนี่ยว่ะ2,000 กว่าใช้ได้แต่เขายิงกีตาร์บุ๊กฮิวเลือดเลย แล้วหายไปไหนละอยู่นี่ สวย ดีที่ก๊อตผมเนี่ยเขาน่าจะแม่นพอตัวนะ หมุน โดนด้วยขอเปิดเผาเลยงั้น ผมขอยังไม่เปิดเผาแล้วกันนะผมเดี๋ยวไม่มีคนสู้นะเขาบอกให้เรารอเผา VC หมดประมาณนั้น หมุนก็น่าจะเกียนเลยนะครับผลเนี่ย damage ก็แรงพอใช้ได้นะเนี่ยนี่ขนาดมาผมแค่100 เดียวเอง ไม่ได้เกณฑ์เพื่อน โอ้ว้าวว้าวว้าว สวย โอ้ลุมกันเลยเหรอ นั้นถ้าเกิดลุมผมขออนุญาตเปิดเผาเลยแล้วกันนะ แต่ปกติก็ควรเปิดได้แล้ว <laughs> ผลหนามผลแบบ เจอคนเนี่ยแบบตึงๆก็อาจจะแพ้ได้ ผมจะเล่นโมจิอะไรนี่ เสียจังหวะไปตะกี้ไม่ได้เล่นโมจิเลือดโมจิกลับมาแบบเกือบเต็มแล้วเนี่ย โดนดูดเลือดอีกแล้วเวลิเกอร์ สวยครับ คอมบูด ตายแน่ ตะกี้เกมผมปิงหรืออะไร แต่นายเขาก็ตาย โอ้ ปะเจอคนเก่งนี้ก็ถือว่าต่อเลือดผมไปได้เยอะเลย เป็นผลที่ผมนั้นไม่ค่อยที่จะ ชอบสักเท่าไหร่ โมจิเอาอีกอะ ดูดเลือดจากมอนด้วย แต่ก็ดูดเลือดจากมอนแล้วก็เก็บ stat จากมอนด้วยนะ อีกคนนึงผลน้ำแข็งจะมาแช่ผมเหรอ แต่เขาเป็นโจรไม่ได้เป็นมารีนเหมือนสองคนนี้ ก็ได้อยู่ แต่ตอนนี้หลอดเผามันจะเดี้ยงอะ ไปโดนมอนเฉยเลย เกือบไปเผาผมหมดละ โอ้แย่ละ โดนลุมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก๊อตผมพลาด2 รอบนะ อ๋อ สรุปพอคาตาโคลีบักอะไรนักหนาน่ะ เมื่อกี้คือบักใช้ skill Z ระยะไกลได้ของหอกคาตาโคลี อันนี้เป็น bug ไอ้นี่ bug แบบใช้ skill แล้วอยู่ดีหอกคาตาโคลีลงกดพื้นเองเฉยเลย ผมไม่ต้องเล่นจุกๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าเขาลุมผม ขอจริงแป๊บนึงนะครับ แต่ดูทรงน่าจะยาก สวยหอกกระตาผมเปิดเคนง่ายอยู่ ผมไม่ได้ใช้กีตาร์บุ๊กเสียอย่างเดียวตรงเนี้ย ผมได้ดูดเลือดได้ เคนหาย เคนหาย เคนแตก เคนแตก ได้เลย อยู่ดีเคนแม่งหายหมดเฉยเลย ขอเก็บเลือดหน่อยแล้วกัน ไอพอเท่าเนี่ยตัวดีเลย สวยผมเปิดเผา ได้สนุกกัน ตาย อีกคนนึงไอ้พอเท่าเนี่ย หายไปไหนละ วาร์ปหายไปไหนกะได้ยินเสียงพอเท่าวาร์ปอยู่ ไม่มีเพื่อนแล้วหนี2,000ใช้ได้ เหมือนระยะหอกคาตาคุริโดน buff เหรอ ดึง skill Z อย่างไกล สวย นี่ยัง โอ้เผ่าไซมีมังกร พอเท่าอีกรอบหนึ่ง เคนผมแตกเพราะโดนก๊อตสกิลซี มังกรมังกรใจเย็น ฮะทำไมตะกี้ไม่โดนดึง เอ้ยมังกรใจเย็น ใจเย็นมังกร ตายสวย ดีที่ใช้เผ่าไซบอกแต่ถ้าเกิดผมใช้เงือกเนี่ย ตึงกว่านี้เพราะมีเกาะฟรี ดีแบบมีช็อตอยู่ เปิดเผาได้อีกหนึ่งคนละ เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นกีตาร์บุ๊กน่าจะง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นกีตาร์ที่ stun ค่อนข้างง่ายแค่โดน skill X ก็ถือว่าโดน stun ละ ตำราสแปมเปิดเผาได้ แต่เลือดโลอยู่ แต่ข้อเสียคือผลผมไม่ได้ดีมาก แต่ข้อดีคือผมดึงเขาโดน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคนนี้3/3มาแล้วพอเท่า กับโมจิ3/3มาแล้ว คนนี้2/3 top 2สแปมนูบ <laughs> ว้าว อันนี้โจรเหรอใช่โจรสวย อันนี้มารีนน้ำแข็ง ผมยังไม่พยายามโดน damage เพื่อเปลี่ยนของเป็นกีตาร์บูกัน ไม่อยากสู้กับเสือง่ายเลย อยู่ไหนละ โว้ว มังกรมาอีกมังกรยังมังกรยัง แต่มังกรอยู่ไหน เสือมาเนี่ย เสือข้างมาเนี่ย ดึงพลาดอีกอะ รอเลย เสือเลือดโลอยู่โลอยู่โลอยู่ สวยหลอดเผาผมใกล้แล้ว สวยมา เสืออยู่ไหน เสือมานี่ เคนหนอเคนหนอเคนหนอ อย่าโดนลัด โอ้สวย ติดช็อตตาย สารรับสารมันจะหมดแล้วมั้งครับผม ใช่ใช่ใช่สารรับสามหมดทุกคนละ มังกรก็ไม่รู้หายไปไหน คนนี้ก็สารรับสามแล้วพอเท่า โอเค ก็ น่าจะมีมาด้วยผมนะสำหรับการล่าในครั้งนี้นะผมนะ ตายไปรอบหนึ่งโดนลุม ก็ใครชอบเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์และติดตามผมนี่ไปครับ Goodbye